สวัสดีครับ กระผมนายญาณภัทร วังสุขี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/6 กำลังศึกษาที่โรงเรียนโพนสวรรค์ราษฎร์พัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา นครพนม
เอ่ยไม่มีชา อันอินทรปราสาทเอ่ยทั้งสาม อันอินทรปราสาทเอ่ยทั้งสาม ทรงงามสูงเอื้อมเอ่ยกลางเวหา สีมุกหุ้มมาดเอ่ยสะอาดตา ใบระกา แก้มแก้วเอ่ยประกอบกัน ช่อฟ้า ชอยเฟือยเอ่ยเฉยชด ช่อฟ้า ชอยเฟือยเอ่ยเฉยชด บาราลี ที่รถ เอ่ยมุกสัน บาราลี ที่รถ เอ่ยมุกสันมุกเด็ดทองดาดเอ่ยกระหนกพันบุษบก สุวรรณ ชามพูนด มุกเด็ดทองดาดเอ่ยกนกพันบุษบก สุวรรณ ชามพูนด ราชยานเวชยันเอ่ยรถแก้วราชยานเวชยันเอ่ยรถแก้วเพลิดแพรวก้องกงอารงกฎ เพลิดแพรวก้องกงอารงกฎ